บัดดีค่ะ นี่พี่เพนพีลย่าค่ะ อันนี้เป็นห้องนอนของพี่เพนนะคะนะคะ ณ ปัจจุบันวันที่ ยี่สิบสาม กันยา เอ้ย ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพนได้ทำการปรับปรุงห้องนอนใหม่อะค่ะ ก็เลยอัปเดตให้ดูอะค่ะ ก็คือแต่งห้องนอนใหม่อะค่ะนะคะ จะสังเกตว่าพี่เพนเปิดแอร์แค่ ยี่สิบเจ็ด องศาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาครีมทาผิวนะคะ ที่ตัวเองซื้อมา ปีนี้คือ Lazada มันเซลล์อะ ตัวเองก็เลยซื้อมาเยอะมาตุนเอาไว้อะค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าหนังตัวเงินตัวทองอะค่ะ ร้านแม่ชมอะค่ะ นะคะ ห้องนอนพี่เพนนะคะ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ใส่เก็บของเล็กๆน้อยๆ แล้วก็มีโน้ตบุ๊กวางมาด้วย อันนี้เป็นถุงมือ ถุงมือยางที่ตัวเองใส่ไปทำงาน ถามว่าอันนี้จะเป็นกล่องใส่กระเป๋านะคะ แล้วก็จะมีกล่องใส่ต้มหู แล้วก็กล่องใส่พระค่ะนะคะ อันนี้เป็นพระเครื่องที่ อันนี้ อันนี้เป็นเพชรแท้นะคะ มีคำถามว่าอันนี้มันเพชร เพชรแท้หรือเพชรเทียม เพชรแท้ค่ะนะคะ ถ้าถามว่ามูลค่ามันเท่าไหร่ คือน่าจะไม่ต่ำกว่าพันล้านอะ แต่มันตกไปแตกหน่อยนึงแล้วอะ คือลองปาดูอะนะคะ คือน่าจะไม่ต่ำกว่าพันล้านอะ มันของแท้ ถ้าปาแรงมากมันก็จะแตกอะค่ะ มันยังไม่ได้เจียนะ มันยังไม่ได้เจียระไน น่าจะเป็น เห็นปะ เห็นกระหลัดมันปะล่ะ มันมีเหลี่ยมลุง เหลี่ยมลุงทั้งเหลี่ยมลุงทั้งตัวนะคะ แล้วพี่เพนก็เก็บสะสมพระเครื่องนะคะ พี่เพนก็บูชาหลวงพ่อรวยอะนะคะ เพนบูชาหลวงพ่อรวยอยู่ค่ะ นะคะ เพนบูชาหลวงพ่อรวย อ้าว หลวงพ่อรวยหาย <laughs> หลวงพ่อรวยพี่เพนหายอะน้อง หลวงพ่อรวยหายค่ะ นะคะ เพนบูชาหลวงพ่อรวยไว้อยู่นะคะ แต่ตอนนี้มันหายไม่รู้ใครลักไป อันนี้ก็จะเป็นโทรทัศน์ทีวี เอ่ม ห้าสิบห้า นิ้วของ ที ซี แอล อะค่ะ ระบบดู YouTube ดู Netflix ได้ แต่ปกติแล้วพี่เพนจะดู YouTube แล้วก็ดูโทรทัศน์ช่องบริษัททูอะค่ะ อันนี้เป็นรูปปลาค่ะ รูปพ่อฟงค่ะ สมัยแกหนุ่มๆอะค่ะ น่าจะถ่ายปี สองพันหนึ่งอะแหละ รูปปลา อันนี้ก็รูปพ่อฟง อันนี้เป็นรูปพี่เพน มีลายเซ็นของพี่เพนด้วย ตอนนั้นที่ถ่ายก็คือตอนอายุ สิบเก้า ปีอะค่ะ อันนี้เป็นรูปแม่ชม รูปแม่ชมนะคะ เนี่ยคือพี่เพนชอบภาพเนี้ยพี่เจมส์กับน้องย่า คือพี่เจมส์ก็เหมือนพี่เอลิซาใช่ป่ะ และน้องย่าก็เหมือนพี่เพน ก็ชอบภาพนี้มาติดไว้ พี่เบิร์ดนี่เป็นไอดอลขวัญใจยุค เก้าสิบ ยุค แปดสิบ เพลงชอบแก ฟังเพลงแกเพราะ ฟังเพลงแกประจำตั้งแต่เล็กๆมา ก็ชอบถ่ายรูปกับแม่ชมก็เลยมาติดไว้ เห็นติดรูปพี่เวียไว้ด้วยนะคะ คือพี่เวียนี่จะเป็นพระเอกในความฝันของพี่เพนที่พี่เอวาจะให้เห็นนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรดารูปที่พี่เพนชอบอะค่ะ แต่เอามาติดเอาไว้นะคะ นี่ไงเนี่ยเนี่ยปันบันเซโรสยังอยู่เลยเห็นไหมล่ะนะคะ อันนี้เป็นบรรดาครีมทาหน้าแล้วก็อาหารเสริมทั้งหลาย นี่ก็จะเป็นครีมทาหน้าที่ตัวเองใช้อยู่นะคะ ลิ้นชักก็จะเป็นเก็บพวกไดร์เป่าผมเครื่องหนีบผมอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นกล่องใส่บัตรประชาชนแล้วก็กล่องใส่ของอะไรประมาณนี้แหละค่ะนะคะ มาดูเสื้อผ้าของมิเพนกัน เสื้อผ้าของมิเพนเยอะมากเลยนะคะ ก็ซื้อมาจากตลาดนัดวัดบัวมั่งแล้วก็ฟิวเจอร์สั่งในลาซาด้ามั่งอะค่ะ จริงๆแล้วมีสองตู้นะคะ อันนี้เป็นบรรดาขนมที่ได้มาจากเงินลุงตู่อะค่ะ เพนก็ซื้อขนมกินกินเวลาหิว และในลังนี้ยังมีขนมอีกนะคะ นะคะ อันนี้เป็นบรรดาแหวนค่ะ หลายๆคนไม่เห็นแหวนเนี่ยนะคะ แหวนจริงๆแล้วมันเก็บได้สามร้อยแปดสิบวงนะป้าลักลักเอาไปขายวงหนึ่งอะนะคะป้าลักเอาไปขายลักเอาไปขายวงหนึ่งมันหายไปวงหนึ่งอะค่ะนะคะ พี่เพนให้ป้าลักแกไปวงหนึ่งป้าลักแกลักเอาไปขายวงหนึ่งอะมันหายไปวงหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นกล่องเก็บกล่องแรกเลยที่ตัวเองสะสมมาได้นะคะ ถามว่าพี่เพนเก็บมากี่ปีแล้วก็ จะเก็บมากี่ปีแล้วหรอ ประมาณห้าหกปีอะปีนี้เก็บได้แปดสิบวงอะอันนี้กล่องปีนี้ที่เก็บมาได้อะแปดสิบวง มีอันนี้ถามว่าทองคำอะมัน เก้าสิบหกจุดห้า หรือมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นทองคำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปกติแล้วร้านทองเขาจะไม่รับซื้อเนื่องจากมันมีราคาแพง อันนี้อันนี้จะส่วนใหญ่จะมีแต่ทองอะค่ะ ทองพลอยแล้วก็เพชรนะคะ มันมีเพชรรัสเซียด้วยนะคะ แล้วมันก็จะมีเป็นพลอยด้วยนะคะ มันจะมีเป็นหยกด้วยอะค่ะนะคะ ถ้า เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะเป็นวงนี้อะค่ะนะคะ ถ้าในเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แทบจะทุกวงอะ ร้านทองมันจะไม่ค่อยรับซื้ออะ เนี่ยแหวนเพชรอะค่ะ มีใครอยากได้มั่ง คือสะสมไว้มันก็มีค่ามันมีราคาค่ะ แต่ตอนนี้หลวงพ่อรวยพี่เบนมันโดนขโมยไปอะค่ะ ไม่รู้ลุงแดงลักไปขายหรือเปล่านะคะ หลวงพ่อรวยหายหมดเลย ที่ตัวเองพระที่ตัวเองบูชาไว้อะนะคะ อ่ะวันนี้พี่เพนคุยเท่านี้นะคะ อันนี้เป็นห้องนอน เดี๋ยวพี่เพนก็จะซื้อ ซื้อที่นอนมาเสริมให้กลายเป็นเตียงนอนสูงๆอะค่ะ ดูห้องนอนของพี่เพนแล้วนะ สวัสดีค่ะ